เช้าขึ้นมาแขวนชายคาเรียงรายนำนกต่อคู่กายเดินสายเข้าป่าใหญ่ สายมาเลสายป่าสายนกไทย
ครับสวัสดีครับพ่อพี่น้องแฟนรายการที่ม่านหมู่เราชาวนกเขาทุกคนนะครับวันนี้จะพาพ่อแม่พี่น้องไปพบไปชมกับการทำคลิปสนุกสนานกันหลานนะครับวันนี้จะไปกับเซียนบอยนะครับ
ครับสวัสดีครับ
วันนี้พาตัวไหนครับ
ปลาเลมโบ้ครับ
แรมโบ้นะครับ หรือว่าดังจังตัวนี้ผมไม่เคยเห็นที่บอกว่าป้าลบมาทำคลิปที่บ้านที่นะครับหลังจากเอาลูกฟาร์มไป สร้างผู้นานนะครับลูกของไอ้เจ้าฟาโรห์ตัวนี้ชื่อว่าไอ้เจ้าแรมโบ้นะครับชื่อนักรบปีนะครับใช่ ครับตีบ้านมาเหล็กเดียวนี้ ตั้งหินเป็นควันตาแล้วนะครับตั้งดิน นกลงแล้วก็ไม่ก้าว ก็คู่ร้อยวิ่งร้อยเวียนร้อยนะครับแล้วก็ลักที่ซ่องตั้งเป็นกิ่งตั้งยาง กลองที่หนึ่งนะครับตัดเสียก่อนดีแต่ผมมีกลองร่องสำรองแต่ว่ามันจะได้ภาพ ตอนนกติดแล้ววิ่งไปเอาเจ้านั้นนะครับให้ไปแล่สักนิดหนึ่งนะครับ คอยมานานนะครับ วิ่งตุ่มกลงจ้าเลียนะครับเรียนว่า <laughs> วิ่งตุ่มลงลงลงเลย ตุ่มเป้าตุ่มมีดไปเลยครับราตั้ง
ด้ามปุ๊บกับนี่
มือกลองก็ไม่ไหว มือกลองก็กวนรอยเม็ดตามไม่ทันนะครับ
เลย ดึงจะงง
เอาคนได้ครับ แรมโบ้นะครับ หลังจาก ตั้งดิน อีกตัวป้านเล่นดินอย่างสวยงาม นกคู่ลงไม่ก้าวนะครับ แล้วก็ เอาแต้มจนได้นะครับมา เรียวนะครับช่วยนะครับเซียนบอย แล้วก็สนามตีสามนะครับทำหรือรักที่ให้ได้สักแต้มวันนี้พามาแล้วนะครับให้ได้สักคลิปทำหรือรักที่ได้แต้มหนึ่งแล้วแต่ว่าไม่ได้คลิปติดด้วยห้ามติดตามกันต่อนะครับสนามที่สามเหตุการณ์ที่เป็นมันหรือได้หรือไม่ได้อย่างไร ตามพวกเรามาครับ เกิดซึกกันเสียก่อนแล้วนะครับตอนนี้ เกิดซึก ว่าใคร จะเป็นตัวแทนนะครับ ลงไปตีกับนกโตนะครับ ตอนนี้ขัด ข้าวรอบนะครับ รอบตัดเชือกนะครับ ตัวในชนะก็น่าจะ ได้ลงไปหานกโตนะครับตัวเดียว รวมลุ้นกันแล้วนะครับวันนี้ บรรยายไปพลาง ชมคลิปกันไปพลางนะครับมันจะได้มีสีสัน มีเสียง เอาก็ไป เอาก็ไป นี่ เดินเข้าไปลูกเดินเข้าไปเดินเข้าไปเดินเข้าไปโอ้ยโอ้ยเอา ไป ไป นี่นี่ นี่ ตัวนี้จะเป็นเจ้าถีนะครับน่าว่าจะเริ่มปั้นถีนะครับเดินรุกเข้าไปแล้วนะครับ รุกเข้าไปรุกเข้าไปนะครับเอาเอาเอา มานะครับเดี๋ยวจะติดตามตอนต่อไปไปเด็กลองนู่นกันบ้างล่ะ เซียนบอยกำลังลุ้นนะครับ ติดแล้วไหมติดแล้วไปวิ่งไปวิ่งไป ไปเร็วตาเร็วตา โอ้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 ไปเร็วไปเร็วโอ้โอ้โอ้ ร้อยอ่านร้อยอ่าน ตามไปนะครับตามไปพี่น้องครับตามไป
พลัดน้ำนะครับ นกเล่นน้ำ ส่งตีนเลยครับ นกตก
เอาจนได้นะครับวันนี้เจ้าแรมโบ้นะครับ สนามที่3ไม่รู้ได้ภาพเลยมาไปรุ่นอีกกลองนึงนะครับหลังจากสนามแรกนกลงไม่ก้าวสนามที่2ตั้งเลี้ยวได้เฉลย จิตไปอีกกลองนึงกลองลักไม่ติดนะครับเพราะว่ามันตัดความจำเต็มไม่ได้หรอกแล้วก็มาตั้งสนามที่3นะครับโรนมากเลยนะครับโรนตั้งกลางแดด เดี๋ยวเจ้าแรมโบ้ไม่ทำให้ผิดหวังนะครับนกมาจับ กันสู้คู่ตี เรียบร้อยนะครับจับเฉลยได้สำเร็จวันนี้2แต้มได้1คลิปนะครับ3สนามขอบพระคุณที่ช่วยกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นสัญญาณเตือนในการชมคลิปครั้งต่อๆไปวันนี้สำหรับแรมโบ้เจ้าของบอยสงขลาบอยห้าเมียนะครับวันนี้จับเรียบร้อยไป1ตัวโอเคนะครับขอบคุณพี่น้องทุกคนครับขอบคุณครับบ๊ายบายที่เอาจูนอก นี่
เล่นนกเขาสุขกายสบายใจสร้างอาชีพเสริมรายได้กฎหมายให้เสรี มรดกไทยคู่สังคมนานปีสมัยปู่ทวดเรามีนกเขาดีคู่บ้านคู่เมือง